จากค่ายหนังที่เคยเป็นเจ้าแห่งหนังไทยปี สองพันยี่สิบสี่ สู่ช่วงเวลาเงียบเหงาจนหลายคนลืมไปว่า พวกเขายังมีหนังใหม่เข้าโรงอยู่เลย แล้วมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ผมเชียร์ว่า หนังเรื่องนี้มันดีขึ้นจนคุณต้องยอมเสียตังค์เพื่อเข้าไปดูในโรงกันล่ะ สวัสดีครับผม BesttoET ช่วงที่ผ่านมาหลายคนคงจำ gdh จากผลงานสุดซึ้งอย่างหลานม่า หรือเรื่องราวการต่อสู้เพื่อสวนทุเรียนอย่างวิมานหนาม แต่หนังอย่าง สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์และ Flat Girl กลับแทบไม่มีคนรู้จักเลย ช่วงที่ gdh ดูเหมือนจะเงียบเหงา ซองแดงแต่งผีก็โผล่มากู้หน้าแบบเซอร์ไพรส์สุดๆ แม้ดูผ่านๆอาจจะเป็นแค่หนังขายแฟนๆ และเป็นหนังวายอีกเรื่องของ พีพี บิวกิ้นเฉยๆ แต่ขอบอกเลยครับว่าคิดผิด หนังกลับสนุกและทำผมขำลั่นโรงจนลืมเกรงใจคนข้างๆไปเลยครับ เม่น โจรกระจอกที่ดันไปหยิบเข้ากับซองแดงปริศนา ก่อนจะมารู้ทีหลังว่ามันไม่ใช่ซองอั่งเปา แต่เป็นซองแดงเพื่อสุ่มทำพิธีแต่งกับคนตาย ตามความเชื่อเก่าแก่ของคนจีน อย่างพิธีหมิงหุ่น แถมสิ่งที่ชายแท้อย่างเม่นต้องตกใจ คือเขาต้องเข้าพิธีแต่งกับตีตี ที่เป็นวิญญาณของชายหนุ่มอีกด้วย เขาจึงต้องยอมเข้าพิธี พร้อมกับพยายามช่วยจัดการเรื่องคาใจ เพื่อส่งตีตีไปสู่สุคติ ก่อนที่เม่นจะต้องโชคร้ายไปตลอดชีวิต ความรู้สึกหลังจากดู ซองแดงแต่งผี เป็นหนังที่ดัดแปลงมาจาก Marry My Dead Body Original Netflix จากไต้หวัน ซึ่งหากถามว่าเวอร์ชั่นไทยจะสู้ของต่างประเทศได้ไหม ผมขอบอกเลยครับ สนุกกว่าเป็นไหนๆ นี่คือผลงานดัดแปลงที่ลงตัว และเข้าถึงคนไทยแบบสุดๆ จะด้วยทั้งมุกตลกที่เป็นสไตล์บ้านเราที่รู้สึกเข้าถึงได้ง่าย การปรับบทบางส่วนให้ดูสมเหตุสมผลมากขึ้น หรือจะด้วยฝีไม้ลายมือการกำกับของพี่หมูชัยนพ เจ้าของผลงาน friend zone และซักซีดห่วยขั้นเทพ ที่เป็นเครื่องการันตีความสนุกได้เป็นอย่างดี ตอนจะฮาก็ขำปอดโยก ตอนจะซึ้งก็ทิชชู่หมดเป็นซองๆ ด้วยความที่หนังย่อยง่าย เลยไม่จำเป็นต้องคิดเยอะให้ปวดหัว ทำให้ซองแดงเป็นหนังตลกที่จริงใจ แค่เปิดเรื่องมาไม่ถึงนาที ก็ยิงเข้ามุกเป็น welcome drink ให้ผู้ชมก่อนแล้ว และยังคอยเสิร์ฟมุกเข้ามาเรื่อยๆ สลับกับการเดินเรื่องไปข้างหน้า ทำให้หนังดูสนุกและน่าติดตามไปได้เรื่อยๆตลอดทั้งสองชั่วโมง เหมือนกับว่าเรากำลังกินป๊อปคอร์นที่หยิบกินเพลินๆ จนรู้ตัวอีกที ถ้าไม่ป๊อปคอร์นหมดก่อน เราก็คงจุกป๊อปคอร์นซะแล้ว ไหนจะ part ดราม่าที่หนังมีการไล่ลำดับอารมณ์ของซีนได้ดี มันทำให้เรารู้สึกลื่นไหลไปกับเหตุการณ์ ที่ก่อนหน้าอาจจะขำๆอยู่ หนังก็ค่อยๆ ลดโทนความตลกลงนิดหน่อย ก่อนจะเข้า part ที่มันดูซีเรียสและจริงจังมากๆ ทำให้ไม่รู้สึกอารมณ์มันหักโทนมากเกินไป จนเราปรับอารมณ์ตามไม่ทัน ซึ่งมันจะต่างกับหลานม่า ที่อาจจะมีช่วงดราม่าเคล้าน้ำตา แล้วก็มีมุกตัดเลี่ยนระหว่างซีนดราม่าเป็นช่วงๆ การที่ซองแดงค่อยๆไล่ลำดับอารมณ์ของหนัง ทำให้ซีนดราม่าดูจริงจังและซีเรียสมากพอ เมื่อเทียบกับซีนตลกก่อนหน้า อีกส่วนที่น่าประทับใจ คือ part ที่หนังเล่าความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆออกมาได้กลมกล่อม อย่างการเล่นไปถึงประเด็นของเพศที่สามที่มักจะไปหลงรักคนผิด แม้จะพยายามทุ่มสุดตัว แต่กลับโดนเขาหลอกอีก มันจึงเป็นหนังที่นอกจากเบาสมองแล้ว ยังแอบพูดอะไรที่เจ็บจี๊ดอยู่เหมือนกัน แล้วไหนจะความสัมพันธ์ของเม่นและตีตี ที่ตอนแรกผมคิดว่ามันจะไปทางค่อยๆเปลี่ยนเม่นให้หลงรักตีตี แล้วเปลี่ยนชายแท้ให้เป็นเกย์อะไรแบบนั้น แต่พอดูจบ นี่ไม่ใช่หนังที่เปลี่ยนชายแท้ให้เป็นเกย์ แต่มันพูดในมุมของ platonic relationships ที่เล่นกับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ผูกพันกันและกัน และช่วยเหลือกัน แม้ในเรื่องที่เสี่ยงตายกันแค่ไหนก็ตาม แต่ไม่มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ซึ่งเป็นส่วนที่ผมเซอร์ไพรส์มากจริงๆครับ ส่วนที่อาจจะไม่ชอบ ข้อเดียวที่ผมรู้สึกคือช่วงกลางหนังอาจจะมีช่วงที่เล่าสนุกมากไปหน่อย จนแอบทำให้ลืมเป้าหมายหลักอย่างการพยายามช่วยตีตีไปสู่สุคติ จริงๆการที่หนัง drop เป้าหมายหลักไปบ้าง อาจจะไม่ใช่ส่วนสำคัญอะไร เพราะการที่หนังมีส่วนให้ความสำคัญกับมุกตลก มันทำให้หนังเล่ามุกได้ออกมาเต็มที่มากกว่า การเน้นประเด็นหลักมากไป อาจทำให้มุกตลกเล่นได้ไม่ไหลลื่น เหมือนอย่างที่ต้นฉบับเป็น จนทำให้บางทีการแทรกมุกเข้ามามันกลายเป็นแอบดูฝืนๆไป โดยรวมแล้วผมไม่รู้จะติอะไร หลับตานั่งนึกเท่าไรก็นึกไม่ออก คือหนังมันทำหน้าที่ของมันได้ดีโคตรๆ คือการที่เราคาดหวังว่าจ่ายตั๋วไปดู มันจะต้องสนุก ตลก และมีฉากซึ้งกินใจตบท้ายนิดหน่อย ซึ่งซองแดงแต่งผีก็ตอบโจทย์เหล่านั้นของการดูหนังเรื่องนี้ได้ครบ และกลมกล่อมมากๆ ผมว่าหนังเรื่องนี้คงยอดถึงร้อยล้านได้อย่างแน่นอน ขอแนะนำสำหรับทั้งแฟนๆบ้าน พีพี บิวกิ้น หรือแม้แต่คนที่ไม่ใช่แฟนคลับสองคนนี้ แต่อยากดูหนังตลกคลายเครียดสักเรื่อง อย่ารอช้าครับ รับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเวอร์ชั่นไต้หวัน หรือเวอร์ชั่นไทยสนุกกว่ากัน ลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับผม BesttoET ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ